พ่อขุนลัวะอ้ายก้อม เป็นผีหลวง หรือเป็นผีผู้ใหญ่ที่ดูแลบริเวณพระธาตุช่อแฮทั้งหมดตามความเชื่อของชาวแพร่ โดยในบริเวณนี้ที่เดิมเป็นของชาวเขาเผ่าลัวะมาก่อน ในตำนานพระธาตุช่อแฮ ขุนลัวะได้เกิดศรัทธาจากการที่พระพุทธเจ้าฉันหมากที่ทำให้เมาโดยไม่เป็นอันตราย พระพุทธเจ้าได้มอบเกศาให้ขุนลัวะ ขุนลัวะจึงนำใส่พระอบฝังไว้ ต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพาน จึงได้นำพระธาตุส่วนศอกซ้ายมาไว้ที่นี่ ศาลของขุนลัวะอ้ายก้อมอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับพระธาตุช่อแฮ ทุกปีก่อนถึงงานไหว้พระธาตุช่อแฮในวันขึ้น5 ค่ำเดือน 6 เหนือ จะต้องมีพิธีไหว้ขุนลัวะอ้ายก้อม ของไหว้ที่สำคัญคือหมากพลู ข้าวตอกดอกไม้ ข้าวสาร
ละ
และน้ำเขียว
600 ตามกำลังศรัทธา
ขุนลัวะอ้ายก้อม
คุณพี่ผู้ชายคุณนายผู้หญิงก็สามารถเชิญที่บันทึกที่ชม
มีหน้าที่ดูแลพระธาตุช่อแฮ
ของวัดพระธาตุช่อแฮนะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานปัจจัยจากที่บริจาคไป
จะช่วยดูแลลูกหลานเรื่องของ ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก
ก็ขออนุโมทนาบุญกับมหาเศรษฐีใจบุญ
หรือผู้ใด ต้องการขอพร
ที่อยากจะค้ำจุนพระพุทธศาสนา
หรือฝากให้ท่านช่วยดูแลส่วนไหน
ก็มีคุณโยมนางวาบี
ก็
รัตนัน
จะมีพานดอกไม้ธูปเทียนเขียนชื่อนามสกุล
ขอด้วยครอบครัว ก็ได้ร่วมบริจาคเป็นเจ้าภาพที่ดิน
และเรื่องที่ต้องการ ฝากไว้ในศาลท่าน
อีก100 บาทนะก็ต้องขออนุโมทนาคุณโยม
หากท่านไหนมีจิตศรัทธา
ที่ได้มีส่วนร่วมบริจาค
จะกราบไหว้ท่าน ศาลเจ้าพ่อขุนลัวะอ้ายก้อม
เจ้าภาพที่ดิน
ก็ตรงข้ามพระธาตุช่อแฮนะครับ
วัดพระธาตุช่อแฮทางวัดก็ขออนุโมทนากับคุณพี่ผู้ชายคุณนายผู้หญิงที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานต่อสู้เลยจ้าปัจจัย